นะครับอ่ะมีคอมเมนต์บอกว่าช่วงนั้นมีโปรแกรมซัปโปโรมาเยือนเอฮิเมะพอดีเลยครับอยากให้อยู่เตะเจลีก2กันครับ หมายถึงช่ว
เออ
งมีนาใช่ไหม
อันเนี้ยขอบคุณมากเลยข้อความคุณคริสเซนเซอร์เนี่ยคือผมยังไม่ได้ไปอันนี้ผมพูดตรงนะผมยังไม่ได้ไปไล่โปรแกรมตรงนั้น
อืม เดี๋ยวไปดูเลย
คื
แสดงว่าดูแล้วแหละ
อพวกเนี้ย ทีมชาติยังไม่ส่งหนังสือ แต่ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องคุยกับนักบอลผมถึงบอกว่าเวลาผมคิดอะผมไม่ได้คิดโดยที่ว่า คือเอางี้ดีกว่าผมไม่ได้แบบไปเข้าข้างนักบอลว่าเฮ้ยผมรู้จักสุภโชคเนี่ยผมไม่ได้รู้จักเขาขนาดนั้น
อืม
ผมไม่รู้จักเอกนิษฐ์ขนาดนั้นผมไม่รู้จักเจริญศักดิ์ขนาดนั้นผมพูดตามหลักการ
ครับ
ให้มันเห็นว่าคุณจะทำทีมชาติเพื่อพัฒนาเนี่ย คุณต้องสร้างขุมกำลังให้มันเยอะขึ้นมากกว่า30คนในทีมชาติมี50ขั้นต่ำชุดใหญ่เนี่ยแต่ตำแหน่งต้องมีน้อย4ตัวเลือก
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
ไม่ใช่เนี่ยอาเซียนคัพคุณเห็นไหมล่ะ
อืม
สุดท้ายไปแบ็กซ้าย2ตัว ใช้ไม่ได้โยกมิเคลสันมาอ้าวปีกซ้ายอนันต์ไปอ้าวสรุปคือโค้ชไม่ใช้ ใช้แต่สุภโชคตอนท้ายคือมันเห็นภาพแล้วอะแล้วคุณจะไม่ให้ผมพูดได้ไงอะในเมื่อผมก็ต้องพูดในมุมหลักการนี้ไม่ใช่ผมจะไปนั่งแบบ นักฟุตบอลคนนี้เป็นน้องกูไว้ต้องปกป้องมันคุณมันรู้เนี่ยมันเป็นน้องผมผมยังไม่รู้จักเลย ตลกไหมรู้ดีมากผมแบบคนทำข่าวแล้วก็งงว่าจะยังไงก็เลยแบบอ่ะวันนี้ได้ถือว่าได้คุยได้ระบายแล้วเดี๋ยวกลับไปชนะส่วนตัวกลับไปด่าพวกนี้ต่อ
เออ
จะได้รู้ไง
เออ นะครับพี่เมื่อสักครู่นี้ก็บอกมาก็แสดงว่าพี่เขาไปเช็คโปรแกรมมาแล้วขอบคุณมากเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอกันวันที่23มีนาคม
ใช่ไหม โหแล้วมัน
นะครับเที่ยง
ลงไปเจอกันพอดีนะ
ใช่ แต่ว่าช่วง พอฟีฟ่าเดย์ช่วง
มันที่ไหนอะต้อม
23 มีนาเวลาเที่ยงตรงตามเวลาประเทศไทยแสดงว่าช่วงนั้นเนี่ย
อ๋อ
J2 เขาก็เตะเพราะว่าฟีฟ่าเดย์
ใช่คือ
บางลีกรองเขาก็เตะกัน
เหมือนบ้านเราไทยลีก2ก็เตะคือตอนนี้บ้านเราก็เริ่มปรับตัวแล้วคือลีกรองมันส่วนใหญ่คุณภาพนักบอลมันทีมชาติมันต้องลีกสูงสุดใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ อืม อืม
ก็ถ้าเกิดว่าลีกรองเขาไม่ค่อยมีตัวมากก็เล่นไปสิ ไม่งั้นโปรแกรมปีนึงเตะกันไม่จบหรอกเหมือนไทยลีกอ่ะ
อ่า อืม อุ้ย ถ้าอย่างเงี้ยคือก็ต้องอยู่ที่คุยกับอย่างที่พี่เจบอกแหละ
ใช่ใช่
สถานการณ์คือต้องดูว่าเขาคุยยังไงแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยดูว่าสุภโชคกับเอกนิษฐ์เนี่ยพอปล่อยได้ไหมถ้าทีมชาติต้องการตัว
แต่สุดท้ายนะประโยคนี้มันพอเป็นฟีฟ่าปุ๊บเนี่ยมันไม่มีทางหรอกใช่ป่ะ
อ่า อืม
มันไม่มีทางหรอกสโมสรต้องปล่อยเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยอุระวะเขาก็ปล่อยแต่เพียงแค่ว่าคือเพราะว่าถ้ามันไม่ปล่อยอ่ะมันผิด
อืม อืมอืม
สโมสรน่ะต้องปล่อย
ครับ
คือไม่ต้องไปมีหนังสือปุ๊บเนี่ยไม่มีทางตอบปฏิเสธเลยคือปล่อยแน่นอนคราวนี้อยู่ที่คุยกับนักบอลต้องข้ามที่นักบอลเพราะสุดท้ายกฎมันมีอยู่แล้วว่าคืออยู่สิทธิ์ขาดที่นักบอลเพราะนักบอลบางคนก็เลือกที่จะไม่ไปก็ได้แต่โอเคมันก็อาจจะต้องโดนกระแสใช่ไหมเหมือนในเคสของเอกนิษฐ์รอบที่แล้วมันก็ว่าไปแต่คราวนี้มันก็ต้องมาคุยให้มันชัดเจนว่ารอบต่อไปพวกนี้กลับมามันช่วยได้ไหมเติมเต็มได้ไหมหรือในมุมโค้ชอิชิเขาอาจจะมองอย่างที่ผมมองอ่ะคือผมจะบอกว่าที่ผมพูดเนี่ยผมดักไว้ก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้ามันมาก็คือเรื่องปกติถ้าไม่มาเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยเขาอาจจะอยากลองไอ้พวกตัวที่อยู่ในประเทศก็ได้
อืม คือมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
เราก็เลยแค่พูดซ้ำ
เราก็พูดเราก็เลยพูดให้เห็นภาพว่าเดี๋ยวมันอาจจะเป็นแบบนี้ได้นะ
มันเป็นไปได้นี่ถูกไหมต้อม
อืม
หรือจะเป็นไปไม่ได้มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรก็ปกติอยู่แล้วเท่านั้นเองนะครับ
อืม อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ